สองคนนี้คือแฟนหนู
สวัสดีครับ นะทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ
ยอนค่ะ
เดินมาถึงหน้าเซเว่นนะฮะเจอรูปตัวเองนะเป็นพรีเซนเตอร์โดยที่ไม่ได้รับการติดต่อหรือขออนุญาตเลยนะเนี่ยนะฮะงง โอ้อะไรกันเนี่ย
มาเผื่อแล้วจ้ะ
ต้องซื้อที่มีโปรนะรู้เปล่าอันไหนไม่มีโปรอ่ะห้ามซื้อมันจะไม่คุ้ม
60 แล้วมันก็เอาละ30
ใช่
ปูอะไรเนี่ย
อ้าวโปรอะไรเนี่ย
2 ชิ้น60แล้วมันก็ราคา30
อ๋อเฉพาะคนที่มีสมาชิก
โอ้
ได้
แต่ราคาก็เท่าเดิมนะเนี่ย
ลดเพิ่ม10 บาทใช่
แต่ราคามันก็30
เอาหวัดดีจ้ะวันนี้
นี่ไงเลยนี่2 ห่อ43 บาท คุ้มสุดคุ้มมากเลย
ตั้งแต่เทอม2
รสอะไรอร่อยที่สุดเฮ้ยอันนี้น่ากินนะเนี่ย
อันนี้รสอร่อย
กุ้งเผา
ขึ้นเขา
ซีฟู้ด โอ
มันเป็นสอง
้ มาดูสาวๆกันบ้างนะได้อะไรกันนะ มีโปรอะไรบ้างน้ำผลไม้
ไม่มีโปร
ไม่มีโปรเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง น้ำทับทิม2 กล่อง30 บาทเอาดีกว่าเอาดีกว่า กินทับทิมแล้วผิวใสเห็นไหมพี่เสือกินประจำเนี่ยเห็นไหม นะน้ำทับทิมนะฮะคุณผู้ชมนะครับผมนะ ชิปโก้ใช่หรือเปล่าโอเคนะ นั่นแหละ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  นี่แหละ
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงอันนี้นะลูกเสือ
ไม่ใช่
ก็นั่นแหละ
ไม่ใช่แฟนหนูเนี่ย
อันนี้นะ
อันไหนอันนี้คืออะไรเมนูอะไรแกงเห็ดรวมมิตรอ๋อโอ้ไม่ใช่หรอกทางนั้นเพราะเราไม่เหมาะกับแกงเห็ดเราเหมาะกับแซลมอนสเต็กมากกว่า
แกงเห็ด
ใช่เรามาโฆษณาแกงเห็ด no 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 no
อันนี้มันรถ
ซื้อ2 ชิ้นเหรอ
มันลดกี่บาท
2 ชิ้นลด5 บาท
มันลดอยู่มันลดอยู่พอแต่มันลดกี่บาท
ลด 2 ชิ้นลดไป5
มันรถ
บาท
สองอ๋ออันนี้รถ2 บาท
ลด5 บาทก็โอเคคุ้มอยู่นะ
สองขวดนะ
อันนี้คือน้ำอะไรน้ำกล้วยเหรอ
ใช่ค่ะนมกล้วย
ฮะ นมพาสเจอไรนมกล้วยเหรอ หนึ่งชิ้น12 บาทเฮ้ยไม่เคยกินนมกล้วย ฟางเอานมกล้วยไหม หารกันคนละอันน่ะ คนละ10 บาทเร็วไม่อยากซื้อ2 อันไง
ไหนคะ
เนี่ย2 ชิ้น20 บาทคนละ10 บาท เอาไหมเออเพราะว่าถ้าเอาไป2 ชิ้น กินกลัวแบบมันสมมติว่ามันไม่ถูกใจเรามันไม่อร่อยไง นมกล้วยนมกล้วย โค้กก็อยากกิน
ข้าวพอดีเลย จะได้กินข้าว
<laughs> นี่ไง อันนี้ชอบกินไหม ลดราคานะ
ไม่ชอบไข่เค็ม
อ๋อไม่ชอบไข่เค็ม มีอะไรที่น่าสนใจอีกโหแซนด์วิชนี่ไงแซนด์วิช28 บาท ทูน่าแซลมอนโอเค แฮมไหม น้ำมนต์แฮมแบบเผ็ด2 ห่อ 65หุยคุ้มมากเลยนะ เดี๋ยวหาคนหารก่อน พลอย เรามาหารแฮมดีกว่า โบโลน่าหารไหมหารไหม2 ห่อ 65ไม่มีคนหารอีกแล้ว หาคนหารเนี่ย มันจะคุ้มกว่าไง พอเราอยากลองอันเดียว เพราะเดี๋ยวนี้เซเว่นเขามีมะม่วงสุกขายด้วย
โอ้ นี่แหละกิน
อันไหน
ซื้อข้าวไปกินก่อน
กินกับอะไรกับข้าวคืออะไร
กินกับไส้กรอก
อ๋อกินกับไส้กรอก
แล้วก็แฮม ป่ามีโอกาส เดี๋ยวจะกินกับ ทิชชู่
อันนี้อะไรเกี๊ยวซ่าเกี๊ยวซ่า29 บาท
สีสวย
ยังไม่ถูกใจใช่ไหม ยังไม่โดนใจเท่าไหร่
มัน เปรี้ยวๆนิดหน่อยมันเปรี้ยวๆเพิ่มมะนาว
โหอันนี้อะไรอ่ะยังไม่ใหญ่จังอ่ะ โห
อะไรอ่ะ
จัมโบ้
มันคือปูอัด
ปูอัดจัมโบ้2 ชิ้น50 บาท พลอยเอาไหมปูอัดคนละอันอ่ะ
เราชีวิตเราจะมีแต่โปรไม่ได้นะ
หาคนหารนะเนี่ย ไม่มีใครหารอีกแล้ว
ชีวิตเราจะแต่โปรนะ
โอ้ยไม่มีใครหารกับเราเลย
เล็ง
เออ เอาหมดอะ
ชีวิตติดโปร พี่เสือต้องซื้อของที่มีโปรเท่านั้น
ผมรอดูก่อนว่านี้ถึงพันหรือเปล่า
จะถึงได้ยังไงไม่ถึง
ถึง
วันนี้ก็น่ากินเนาะ
สองชิ้นลด5
แกงจืด
บาท
อ้าวก็คุ้มดิ2 ชิ้นลด5 บาท
แสดงว่าเหลือกี่บาท
มันอันละกี่บาท
เหลือ30 บาท
นี่ไงป้าอยู่ตรงนี้
อันละ30 บาท
อันละ 30 60เหลือ55แต่มันได้นิดเดียวเองเนาะ ไหนได้อะไรแล้วบ้าง อ้าว ได้ แฮมชีสเหมือนกันเลย อ๋อกินข้าวแล้วเหรอเมื่อเช้า ไม่เอาจริงๆชัวร์เลยว่าไอ้เปิ้ลไม่ปูอัดไม่มีคนหาร34เฮ้ยเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
เสือเลี้ยงโมยังไม่ได้นะ
เกี๊ยวกุ้ง ลดราคาเกี๊ยวกุ้ง
เอาโปอย่างเดียวเลย
34 <laughs> นะบะหมี่ต้มยำทะเลน้ำข้นมันกุ้งนะ
เขามีโปร เขามีโปรหรือเปล่าพี่เสือดูซิเช็คซิมีโปรหรือเปล่า
โป
มาหากูปะเนี่ย
69เหลือ59นี่ไงลด10 บาท โป
เสร็จมาหาโก
เอาโปรไว้ก่อน
นะเน้นโปรไว้หลักเป็นหลักนะฮะ แซ่บหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่เน้นโปรเป็นหลัก
สองพอนะ
ให้เดาว่าพี่กิน
ไม่รู้
มีโปรเปล่าดูดีๆดูดีๆเฮ้ยอันนี้ก็น่ากินเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
ปูอีกแล้ว
เต้าหู้เหรอ
เขาเรียกอะไร
เต้าหู้เปล่า
ชิคุวะเนื้อปลา
ปลา
บดปรุงรส
ลูกชิ้นปลา
อ๋อเป็นปลา
มันเป็นลูก
บด
คุณว่าลูกชิ้นปลาที่เขาเอาไว้ใส่เย็นตาโฟ
ปลาเส้น เออนั่นแหละที่หั่นเฉียงๆอ่ะนั่นแหละนั่นแหละอันเดียวกันนั่นแหละ นะเดี๋ยวมาลุ้นนะฮะว่าใครจะหมดเยอะที่สุดนะฮะ
ข้าวไปก่อนแล้วต้องนำ
แต่คาดว่าไม่ต้องเดานะฮะเพราะดูจากในตะกร้าแล้วก็ น่าจะรู้เนาะ
หนักมากเลย ไม่เป็นไรผมมีสองกระเพาะ กำลังหลับฝันดีอยู่
นะคือที่เยอะคือเอาไปเผื่อพี่โอบด้วย
ผมกำลังคิดอยู่ว่าเช้านี้เที่ยงนี้เล่นเกมอะไรดี
<laughs>
ผมรู้ว่าพี่ผมมาฝันเลย
อ่ะคิดตังค์คิดตังค์นะครับเดี๋ยวมาลุ้นของน้ำมนต์นะฮะ แม่ให้มาเท่าไหร่ตะกี้
อัน
1,000 <laughs>
เกินไม่เกินไม่รู้
จะเกิดหรือเปล่านะฮะ
ถ้าเกินก็เอาออก ถ้าไม่เกินก็เอาใหม่
<laughs>
ไม่ 800
ลุ้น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 นะฮะ
ถึง800ไหม
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าถึง800
โอ้ได้ส่วนลดด้วยเหลือแค่597นะยังไม่ถึงตัวเลขที่กะไว้ว่าประมาณ800นะฮะก็เลยต้องมาหยิบเพิ่มนะฮะเอาที่มีโปรนี่ไงมีโปรมีโปร
อ๋อคนละโปรอ่ะคนละอันเนี่ย
<laughs>
โปรเนี่ย
หยิบเพิ่มแล้วนะฮะ อัปเดตแล้วใช่ไหม ของพี่เสือหมด164 บาท ของเบ็ดหมดเท่าไหร่
150
อ้าวน้อยจังปาง
หมด132 บาท
พลอยหมดเท่าไหร่
123 บาท
นะชนะเลิศคือน้ำมนต์นะฮะ697
มันมีสองกระเพาะอ่ะ
อ๋อสองกระเพาะนะลืมไปของพี่โอมด้วย
อีกกระเพาะนึงนอนอยู่บ้านนอนรอกินอยู่
โอเคนะสำหรับคลิปนี้
นอนรอกินอยู่
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะเดี๋ยวเดินทางกลับแล้วนะครับสวัสดีครับ